อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศภายในร้าน Honda Big Wing พัทยา นะครับผม อันนี้จะเป็นบอร์ดข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ที่ คุณลูกค้านะครับของทาง Honda Big Wing พัทยา ได้เข้าคอร์สเรียนขับขี่ รถบิ๊กไบค์นะครับ ของทางศูนย์ Honda Big Wing พัทยา หรือว่ามิตรยนต์พัทยา นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทริปท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทริปสายบุญทริปสายฝุ่นทริปท่องเที่ยว ตามธรรมชาตินะครับมากมายนะครับ ทางร้านของเรา ก็มีบริการให้กับคุณลูกค้า นะครับ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศภายในร้านของ Honda Big Wing พัทยานะครับ อันนี้จะเป็นตัวเจ้า CB 500X นะครับ ตอนนี้ Gift Voucher 20,000 บาท นะครับ อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศภายในร้าน นะครับ ทั้งหมด นะครับ อันนี้ฝั่งนี้จะเป็น แอฟริกาทวินนะครับ 1,100นะครับ ตัว DCT นะครับ แล้วก็ตัว MT นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว CB 500X นะครับ สีแดงใครอยากดูมาได้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทุกคนถามหาเยอะกันมากครับ CRF 450 นะครับ CRF 450 ตัวนี้ มาลองขี่มาลองนั่งดูได้นะครับ แต่ตอนนี้ต้องสั่งจองรถนะครับผมรถยังไม่มา ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น CB 1000นะครับ ตอนนี้มี Gift Voucher เยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ให้ส่วนลดถึง 60,000 บาทเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ลูกค้าของทางร้านเรานะครับ ที่เข้ามาดู อะไหล่ นะครับ นี่ อันนี้ก็ น้องอ้นของเรานะครับผมน้องอ้นของเราก็มาที่ร้านทุกวัน นะครับ